สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 15 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 ที่ท่านเห็นนี้คือต้นทุเรียนนะครับ ทุเรียนต้นนี้ก็คือสายพันธุ์หลินลับแล อ้าว บางท่านก็ว่า เอ้า เกิดอะไรขึ้น ท่านตัดทิ้งหรือว่าเกิดพายุเข้า ไม่ใช่ครับ เมื่อคืนฝนก็ตกก็จริงอยู่ครับ แต่พายุไม่มีลมครับ แต่ที่เกิดขึ้นก็คือทุเรียนต้นนี้เขามีลูกอยู่ประมาณสัก 30 เกือบ 40 ลูก เราไม่ได้กินเลยสักลูกครับ ไม่ได้ขายเลยสักลูก เกิดอะไรเล่า พี่ใหญ่ของเราเองครับ พี่ใหญ่ของเราก็คือช้างป่าขาประจำ ขาประจำผู้รับเหมาทุกปีครับ โค่นซะแล้ว อุตส่าห์ให้กินนะ ตอนนั้นเขาก็มากิน ตอนที่เขาเป็นลูกยังไม่สุกเขาก็มากิน ก็มาเหยียบมาทิ้ง กินกินทิ้งขว้างๆ แล้วก็หักกิ่งไป แต่เมื่อคืนนี้ลูกมันหมดแล้ว เขากินหมด สงสัยจะโมโหมั้ง โมโหหิว ก็เลยโค่นต้นซะเลย <laughs> แต่บอกว่าไอ้ช้างตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ พ่อใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ คนแถวนี้เขาเรียกว่าไอ้ดื้อ <laughs> เพราะเขาดื้อจัด ไอ้ตัวนี้ก็ปล่อยเขาไป ไอ้ตัวนี้ก็ทำเมื่อปีที่แล้วก็ทำของเราเสียหายไป 5-6 หมื่นเลยก็ว่าได้ ปีนี้ก็จัดไปอีกแล้วครับท่าน หมอนทองก็อยู่ใกล้ๆกันกับไอ้หลินลับแลเรา แต่เขาไม่ได้สนหมอนทองเลย เขามุ่งหน้าเข้าสู่หลินลับแล แสดงว่าอร่อยแซ่บ เขาถึงมุ่งหน้ามาต้นนี้ เมื่อกินเสร็จแล้วก็เมาละ โมโหหิว โค่นมันเลยซะแล้ว เอาเข้าไปแล้วครับ เรื่องของพ่อใหญ่นี้ก็ต้องทำความเข้าใจกับเขาหน่อย เพราะเราอยู่กับเขา ตกเย็นมาเขาก็ลงมาจากเขานู่นแหละครับ มาฝั่งโน้นครับ บางท่านก็มาติติงอยู่เหมือนกันนะ ว่าสวนแถวนี้นี่แหละ ก็เป็นเพราะพวกท่านมาบุกรุกป่า ไม่ใช่ครับ แถวนี้เป็นโฉนด นส.4 จ หมดทุกเจ้า แล้วก็ช้างกลุ่มนี้ หรือพ่อใหญ่กลุ่มนี้ หรือว่าแถวนี้เขาเรียกว่าพี่ใหญ่ เดินทางมาจากเขาใหญ่เมื่อประมาณ 4 5 6 7 ปีที่ผ่านมานี้เอง เขาผลักดันกลับที่เขาใหญ่ เขาไม่กลับครับ เขาไม่กลับเลย สาเหตุอะไรไม่กลับ เพราะแถวนี้มีเขื่อน แถวนี้มีทุเรียน เขาให้กิน ชาวสวนปล่อยให้กินเลยครับ เขาก็แค่ประคองประคองไว้ ช่วงที่มันเยอะๆ เขาก็ประคองไว้ ไม่ไปไล่เขาเท่าไหร่นัก ให้กินให้กิน แต่ถ้าเขาจะมาโค่นอย่างนี้ก็ไล่เขาออกไปก่อน แต่ถ้าให้เขามาดึงกิ่งก้านสาขา ก็ปล่อยตามสบาย บางท่านไม่เข้าใจ บางท่านก็บอกว่า โอ้ พวกท่านนี่แหละ ไปบุกรุกป่าของเขา ไม่ใช่นะครับ ตามที่บอกนั่นแหละครับ เดินทางมาจากเขาใหญ่ครับ ช้างกลุ่มนี้หรือว่าอนาคตข้างหน้า ปัญหาช้างป่า ปัญหาจะแก้ยากกว่าน้ำท่วมนะครับ ขอบอกนะครับ ถ้าช้างกลุ่มนี้หันทิศทางเข้าตัวเมืองล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ท่านลองคิดดูนะครับ 22 ตัวเฉพาะกลุ่มนี้ แต่ถ้าเกิด คนอยู่แถวนี้ล่ะ ถ้าเขาผลักดันหนีล่ะ ไม่ให้อยู่แถวนี้ล่ะ ถ้าเขาเข้าตัวเมืองล่ะ เกิดอะไรขึ้นครับ เศรษฐกิจเสียหายพังยับเยินเลยนะครับ ถ้าเขาไปนอนอยู่ในตัวเมืองล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห คนก็แตกกระเจิงกันหมดแล้วครับ แถวๆนั้นก็ไม่ได้ทำมาหากินอะไรกันเลยสิครับ พี่น้อง ช้างเขาไม่ได้ตัวเล็กๆนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ดีนะครับ จุดนี้ไม่มีใครผลักดันเขากลับไปที่อื่นเลย อยู่ตามสบาย <laughs> แล้วก็แต่ละสวนเสียหายเป็นแสนก็มีนะครับ บางท่านนะครับ บางท่านก็โอ้โห พายุเข้าเรียบร้อย ถล่มลงมา ทุเรียนกำลังจะได้เก็บ เสียหายเป็นแสน มาเจอลูกพี่ถล่มอีก เสียหายเป็น 2-3 แสน บางเจ้าเยอะนะครับ ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ ไม่ต้องไปมาม่ากันเยอะแยะนะครับ โอ้ ดราม่าครับพี่น้อง ขอโทษขออภัย เอา ไม่ใช่เฉพาะต้นนี้ต้นเดียวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปอีกหลายๆ จุดที่สวนของเราที่เขาเข้ามา แต่ไอ้ต้นนี้อร่อยมาก โอ้โห บอกตามตรง เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ จะรอดหรือไม่รอด โอ้ ขอโทษขออภัย เดี๋ยวจะเหวี่ยงมาต้นนี้เลย เมื่อปีที่แล้วมีอยู่ 40 ต้น 40 ลูก 40 ลูกเป็นไง นอนแอ้งแม้งอยู่นู่น ไม่ตาย <laughs> แต่ปีนี้ก็ไม่ได้ลูก เราไม่ตัดทิ้ง เราก็ปล่อยให้เขานอนอยู่นี่แหละ เอาดอกก็ดอกไป เขามากินก็กินไป นี่ ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติของเขา นี่แหละครับพี่น้อง เราอยู่ร่วมกับเขา แต่บางครั้งบางทีมีบางท่านนะครับ ที่ผมลงไปเกี่ยวกับช้างที่เข้ามาสวนของกับผมเองนี้ ผมโดนด่านะครับ แล้วก็โดนว่าด้วย ว่ากลุ่มพวกผมนี้ไปบุกรุกทำลายป่า เพื่อถิ่นหากินของเขา ถ้าอย่างนั้นนะครับพี่น้อง เมื่อสมัยแต่ก่อนนะครับ อยู่นู้นแล้ว เมืองหลวงของเรานั่นแหละครับ สมัยก่อนก็มีแต่ช้างอยู่ทั้งนั้นแหละครับ พี่น้อง ถ้าพูดอย่างนั้นนะครับ เราพูดไม่ได้นะครับ เราต้องแก้ปัญหา ใครเราจะมาแก้ปัญหาให้เรา ไม่มีนะครับ ช่วงนี้ไม่มีนะครับ พี่น้องเอ๋ย ไม่มีเลย เราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของเราไปก่อน อีกไม่นานเขาก็เดินทางไปหาท่านแหละครับ อยู่ที่ตัวเมือง <laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ทุกวันนี้เขาก็กระจัดกระจายกันไปทั่วแล้วครับ พี่น้องเอ๋ย ปัญหาช้างแก้ยากยิ่งกว่าน้ำท่วมซะอีก บอกตามตรงนะครับ กับภาษีของท่านนั่นแหละ บางท่านก็ว่าโอ้ เอาละจะแก้ยังไงกับภาษีของท่านนั่นแหละครับพี่น้อง สำหรับจุดนี้ก็เป็นจุดที่เป็นแปลงทุเรียนของพันมูลซันคิงของเราเขาเดินผ่านมาเขาก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกครับแต่ตัวเขาใหญ่เขาก็เตะท่อซะนู่นหักไปอีกหนึ่ง แต่ปัญหางานช้างของเราก็มาจริงๆคือนู่นครับ ตรงนู้นขอโทษเราจะเดินไปเลยนะครับ ตรงนู้นเพราะเป็นท่อ ที่เราโผล่ขึ้นมาจากเหนือดินเขาเตะ ไม่รู้ตั้งใจเตะหรือว่าเดินผ่านหัก ชนหักก็ไม่รู้นะครับพี่น้องแต่ที่นี่เราต้องรื้อขึ้นมาต่อใหม่นี่ตรงนี้ มันจะมีท่อที่โผล่ขึ้นมาตรงนี้สรุปแล้วก็นู่นไหนหรอไปไหนล่ะไอตัวนั้น เอาไปไหนล่ะไม่ใช่เอาไปเล่นด้วยเหรอ สงสัยถ้ามีลูกเล็กๆเขาจะมีเอาไปเล่นด้วยหลายพื้นที่ แต่ที่จุดมุมนู้นอีกมุมนึง จะมีทุเรียนที่ลูกเขายังไม่หมดนะฝั่งนู้นเมื่อคืนเขาหักลงไปแต่ก็ไม่กินนะเดินผ่านแล้วก็เอาเขาก็ดึงเล่นแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้งั้นให้เราซ้ำใจเล่น <laughs> พี่ใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยท่านเอ้ยก็ปล่อยไป ไอ้แม่ลูกกลุ่มหนึ่งไม่เห็นนานแล้วไม่รู้ไปจุดไหน แต่กลุ่มที่มาเมื่อคืนนี้เป็นตัวผู้ เรียกพ่อใหญ่ ขี้ดื้อหน่อย นู่นครับ เขาอยู่ข้างบนนะครับ นี่เขาอยู่ข้างบน นี่ครับ บ้านเขาอยู่ไม่ได้เยอะเลยเป็นภูเขาเล็กๆเป็นภูเขาเล็กๆ22ตัวเดินกันโอ้โห อยู่สวนตรงนี้ก็มีอยู่82ไร่เขาก็กลางคืนมาเขาก็เดินกันโอ้โห เต็มไปหมด นี่แหละครับเราก็อยู่ร่วมกับเขานะครับมีให้เขากินแต่ที่ขนุน ที่สวนของเราก็มีอยู่ 5-6 ต้นก็ไปหมดแล้วแหละ เพราะเขากินแล้วก็โค่นทิ้งกินแล้วก็โค่นทิ้ง แต่มังคุดดิเขายังไม่กิน ถ้าเขากินมังคุดก็โอ้เรียบร้อยเขายังไม่พัฒนา แต่ทุเรียนบางท่านก็ว่าอ้าวช้างเขาไม่มีมีดนะแล้วเขาจะไปผ่าทุเรียนได้ไง โอ้สบายมากครับพี่น้อง เขามีวิธีกินของเขาก็แล้วกันแหละสบายมากเลยปีนี้ก็ต้องบอกว่าปีนี้ของเราก็เสียหายอยู่ก็หลายหมื่นบาทอยู่เหมือนกันเพราะต้นนั้นก็ตีเป็นราคาเงินเราก็ปลูกมาต้อง6 7 8 ปีแล้วทีนี้ไอ้ได้ 30-40 ลูกก็เราไม่ได้กินสักลูกเขาก็กินไปแถมโค่นต้นด้วยเมื่อปีที่แล้วที่เสียหายเยอะเมื่อปีที่แล้วก็โค่นไม่ใช่โค่นนี่โค่นไปต้นนึงโค่นไปต้นนึงแล้วก็ดึงลงมา ก็ตีเป็นเงินก็หลายหมื่นบาท เอาสำหรับคลิปนี้เราก็แค่มาบอกว่าสวนของเรานี่โดนช้างมาทุกวันนะ แต่เราก็ไม่ได้ไล่เขานะ เราอยู่กับเขานะ แต่บางท่านก็ด่าอีกต่างหาก ก็นี่แหละท่านไม่รู้ป่าไม่ใช่ครับ โฉนดครุฑแดงครับพี่น้อง เอาจัดไป และช้างกลุ่มนี้ก็ไม่ได้อยู่นี่ประจำนะครับพี่น้อง เดินทางมาจากเขาใหญ่นะ รู้จุดหมายปลายทางด้วยซ้ำไปว่าเดินทางมาจากเขาใหญ่ มันต้องถามทางเขาใหญ่เขาสิครับพี่น้องว่าเกิดอะไรขึ้น ช้างกลุ่มนี้ถึงเดินทางหนีออกมาจากเขาใหญ่มาอยู่แถวนี้ นี่แหละ เราต้องสังเกตตรงนี้ด้วย ทำไมแล้วเขาไม่กลับ เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ แต่ถ้าช้างกลุ่มนี้เดินทางเข้าตัวเมือง จบ